จังหวัดร้อยเอ็ดจัดสัมมนาวิชาการพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิ มุ่งยกระดับคุณภาพบริการโรงพยาบาลส่วนตำบล วันที่ 16 กันยายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา จังหวัดร้อยเอ็ดจัดการสัมมนาทางวิชาการ การพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิ เพื่อยกระดับคุณภาพงานบริการสุขภาพเชิงรุก ด้วยกระบวนทัศน์โรงพยาบาลส่วนตำบลติดดิน ประจำปี 2568 ณ โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายเสกสิทธิ์ ไวยนิยมพงศ์ นายก อบจ. จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการสัมมนา และนายคุณาวุฒิ ชัยคำภา ปลัด อบจ. จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร รองนายก อบจ. หัวหน้าส่วนราชการ และเครือข่ายด้านสุขภาพ เข้าร่วมอย่างคับคั่ง การสัมมนาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้แก่บุคลากรสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รวมทั้งเพื่อถอดบทเรียนความสำเร็จด้านนวัตกรรมสุขภาพชุมชน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานวิชาการและสร้างกำลังใจแก่บุคลากรสาธารณสุข และภาคีเครือข่าย งานนี้มีผู้เข้าร่วมกว่า 500 คนจากหลายหน่วยงานทั้งในและนอกจังหวัด อาทิ องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด โรงพยาบาลร้อยเอ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย รวมถึงเครือข่ายหมออนามัยและสมาคมวิชาการด้านสุขภาพ คมกฤษ พวงศรีเคน ข่าวภาพ จังหวัดร้อยเอ็ด PP NEWS THAILAND รายงาน